วันที่ แปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐทาจิกิสถาน ซึ่งช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทย สอง ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการดำเนินงานของหน่วยอบรมเชิงปฏิบัติด้านกิจการสังคมและนวัตกรรมแห่งรัฐ ที่รัฐบาลทาจิกิสถานมีดำริให้ตั้งขึ้น เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้ามีหน้าที่ดูแลฟื้นฟูผู้พิการด้อยโอกาส อายุไม่เกิน สิบแปด ปี ให้ช่วยเหลือตนเองและใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้ มีอาชีพทำ อีกหน้าที่หนึ่ง คืออบรมบุคลากรด้านสังคมสงเคราะห์ ให้ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือสงเคราะห์ชาวทาจิกิสถานได้อย่างมีคุณภาพ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรห้องปฏิบัติการต่างๆด้วยความสนพระทัยส่งซักถามข้อสงสัยและแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับผู้บริหารหน่วยอบรม อันจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ต้องช่วยเหลือต่อไป การดูแลฟื้นฟูคนพิการนี้ เรื่องความเอาใจใส่และการมีจิตเมตตากรุณาเป็นเรื่องสำคัญมากกว่าเครื่องมือ หรือสื่อที่จะมาช่วยฟื้นฟู ผู้ที่ทำงานด้านนี้จึงต้องมีคุณสมบัติคือ ความเมตตากรุณา ความอดทน จึงจะสามารถช่วยคนพิการได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล หน่วยอบรมแห่งนี้มีศูนย์ภาคกลางวันหรือ Day Center เป็นหน่วยงานในกำกับ มีหน้าที่ฟื้นฟูสภาพร่างกาย จัดการเรียนการสอนให้เด็กและเยาวชนผู้พิการทางร่างกายและทางสมอง มีห้องกิจกรรมต่างๆ เช่น อ่างว่ายน้ำสำหรับกายภาพบำบัด ห้องกายภาพบำบัดสำหรับเด็กอายุไม่ถึง หก ปี ห้องกิจกรรมบำบัดการพูด ห้องทดสอบการรับรู้ความรู้สึกในที่มืด ห้องทดสอบการรับความรู้สึกในที่สว่างห้องสอนเย็บผ้า ห้องดนตรีบำบัด ห้องเล่นเด็ก ห้องนอนเด็ก ห้องอาหาร นอกจากนี้ยังมีศูนย์การเรียนรู้หรือ Study Center เป็นหน่วยงานจัดฝึกอบรมแก่นักสังคมสงเคราะห์ที่ปฏิบัติงานอยู่ในสถาบันสังคมสงเคราะห์ในทาจิกิสถาน นำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาสงเคราะห์ผู้ที่ต้องการ และร่วมมือกับองค์กรต่างๆ ทั้งในและนอกประเทศ อาทิ ยูนิเซฟ และ Caritas Germany เพื่อประโยชน์สูงสุดด้านสังคมสงเคราะห์ เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ สาธารณรัฐทาจิกิสถาน อาคารพิพิธภัณฑ์สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นอาคารขนาดใหญ่สูง สาม ชั้น แสดงศิลปะวัตถุและสิ่งของต่างๆ กว่า ห้าหมื่น ชิ้น ตั้งแต่ยุคก่อนอิสลามและยุคอิสลาม แบ่งเป็น สาม แผนก แผนกก่อนธรรมชาติวิทยา แสดงตัวอย่างแร่หินและบริเวณที่ค้นพบในทาจิกิสถาน เช่นคริสตัลแมกเนไทต์มาราไคต์ แสดงพันธุ์สัตว์ดอกไม้และภูเขา แผนกที่สองประวัติศาสตร์ทาจิกิสถานก่อนยุคคริสตศตวรรษที่แปดมียุคหินยุคสำริดห้องราชวงศ์ต่างๆที่เคยครองเขตทาจิกิสถาน ห้องโบราณวัตถุที่ค้นพบในแคว้นปัญจเคนต์เช่นเครื่องกระเบื้องที่ประดับสัญลักษณ์สวัสดิกะเครื่องเซรามิกเครื่องปั้นดินเผา ห้องจำลองพระพุทธสถานอาจินาเทปปา แผนกที่สองส่วนประวัติศาสตร์ตั้งแต่คริสตศตวรรษที่แปดจนถึงปัจจุบันมีห้องการเขียนอักขระอาหรับิกห้องเหรียญห้องเครื่องดนตรีห้องยุคโซเวียตนิทรรศการวิวัฒนาการของทาจิกิสถานและห้องของขวัญที่มีผู้มอบให้ประธานาธิบดี การเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสาธารณรัฐทาจิกิสถานในครั้งนี้เป็นการเปิดประเด็นความรู้ความเข้าใจประเทศในเขตเอเชียกลางอันเป็นที่รวมตะวันออกและตะวันตกตั้งแต่การเรียนรู้สภาพทางภูมิศาสตร์เศรษฐกิจและปัญหาของเขตนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะมีทรัพยากรธรรมชาติเช่นน้ำน้ำมันอยู่มากและยังเป็นแหล่งป่าไม้ภูเขามีสมบัติทางธรรมชาติวิทยาที่ยังไม่ถูกทำลาย ในตอนค่ำสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณห้องรับรองที่ประทับพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายชาญจุลมนเอกอัครราชทูตณกรุงอัสตานาพร้อมด้วยข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงอัสตานาและเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานสนองพระเดชพระคุณในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐทาจิกิสถานเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึก โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน